สวัสดีค่ะ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับหนูเล็กอาร์มันโด้ค่ะ เล็กจะพาไปตะลุยไม้ข้างทาง โดยใช้เจ้ามอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้เล็กจะใช้เป็น เจ้า ทอมของเรา เห็นไหมเอ่ย จะใช้เป็นเจ้าทอม แมวขี้เล่นนะคะลองเหยื่อให้ตายใจนะคะ ส่วนคันที่เล็กใช้ก็จะเป็น Top Snake Head Mix ค่ะ เดี๋ยวนี้เราไปลุยกันค่ะ มาดูว่าเจ้าทอมในราคา 80 บาทไร้กาจจริงๆเนี่ย มันจะพาเราไปได้ปลากันคุ้มไหม แล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกัน
มันเป็นฝ่ายเก่า
ขอดูไซส์หน่อย ย้ำอยู่นานนะคะ โห โอ้โห โอ้ใหญ่ ย้ำอยู่นานแล้วนะตรงนี้ โห ใหญ่มากอะ ดูกำปั้นดิ มือเล็กไปเลยอ่ะ ดูดิ นี่นะคะ ตีย้ำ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  เจอไอ้ทอมหลอกล่อเข้าไปอดใจไม่ไหว นี่80 บาท มันร้ายกาจจริงๆบลูสกาย หาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านเลยรีบซื้อนะ เดี๋ยวหมด ลืมแล้วเนี่ยพี่อ่ะ เดี๋ยวเขาว่ายน้ำมาหาเหรอ
คนดำน้ำเนี่ยคนเขาหาปลา ว่าเราก็ตีต่อไม่ได้แล้วกวนมาแล้ว
อ๋อข้างหน้าเรา
ใช่เขากวนมาหมดแล้วเราก็ตีไม่ได้แล้ว
ร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มา เจ้าทอมนะคะ สุดยอดจริงๆขี้เล่นเป็นกันเองเราเกลียให้ตายใจเจ้าทอม ทอมเองฮะ เปิดกล่อง
สารพัดของกุ้งกิ้ง มาแล้วเจ้าทอม ไซส์กระปุกกระปิก นี่ ไซส์กระปุกกระปิกน่ารัก ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะเจ้าทอมเก็บหมด ลองเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มา Bluesky 80 บาทไร้กาจจริงๆ กัดทีแรกนะคะไม่โดน นี่ลงคอไปเลยไม่รอดสิครับ เจ้าฮักนะคะ เอ้ย
ทอม
<laughs> เจ้าทอม <laughs> ยังติดใจกับเจ้าฮักอยู่ <laughs> เจ้าทอมนะคะแมวเทา จอมขี้เล่นของเรา นี่ ไปกดเด็กๆมา <laughs> แล้วเมียวเมียวเดี๋ยวเดียวก็มา Bluesky โอ้โหมองไม่เห็นเหยื่อ
ไม่เห็นบุกัน
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่มองไม่เห็นเหยื่อเลยนะ <laughs> นี่ เจ้าทอมนะคะตอนนี้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อย ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เจ้าทอม
ไป
EM นะปิดได้
หมดป่า
ไม่หมดเนาะ EM EM หมด
สระน้อยนะ
ไม่ใช่ทั้ง เล็กแล้วก็อีอันนี้แล้วก็อีอันใหญ่นั่นไงปิดได้แน่นอน
อ๋อ
EM อ่ะ
อ๋อไอ้ข้างบน
เออข้างบนใน EM อ่ะตัวเล็กก็ปิดได้แน่นอน
อ๋อข้างบนพอได้แต่ข้างล่างผมมองว่ามันจะหมด
โอ้ย
ว้า ส่ง กัดริมบัว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
นี่ดูกองเชียร์
โอ้โห โอ้โห
ชมสดก่อนใครในโลกล่า เจ้าทอมนะคะบลูสกายร้องเหมียวเหมียวเดียวเดียวก็มา เอามีเว้ยเฮ้ย
ปลานิล
ปลาอะไรวะ เอ้า ยืนงง วัดลอยเลย บอกแล้วว่าเกิดมีปลาขึ้นมานะคะไม่ไหวเลย ไซส์กระปุกกระปิกน่ารัก นี่เจ้าเหมียวเหมียวบลูสกายเจ้าทอมนะ ปลาบินปลาบิน ปลาบินแล้วปล่อย เขากลับไปที่เดิมว้าว เฮ้ยเอาไปปล่อยฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้อ่างใหญ่ แต่เขาตีปลาอยู่ <laughs> ปล่อยฝั่งนี้แหละ ไป
เออ
ไม่คิดว่าจะมี <laughs> เล็กใหญ่เก็บหมดนะคะบลูสกาย 80 บาทร้ายกาจจริงๆ ไม้แรกก็แหกหัวใจพี่ ใช้สวยด้วย ไม้แรกก็อยากหัวใจพี่เลย เจ้าแมวเหมียวทอม บลูสกาย ลองเหมียวเหมียวเดี๋ยวเดียวก็มา ยังเด็ด โอเคค่ะ อันนี้เราก็ ผลงานของเจ้าแมวเหมียวบลูสกาย นี่มาดูใกล้ๆ นี่ใส่ไปแล้วหนึ่งตัว นี่นะคะ ผลงานของเจ้าแมวเหมียวบลูสกายของเรา 80 บาท มันร้ายกาจจริงๆ วันนี้นะคะ มีขายแล้วนะคะ ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะคะ คันที่เล็กใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น Air Gear Top Snake Head Mix นะคะ แล้วก็รอก Air Gear Spiral ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เหนื่อยมาก เพิ่งเดินขึ้นมา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ